สวัสดีครับ พบกับช่องทนายเกรียงนะครับ สำหรับคลิปนี้ทนายเกรียงก็จะมาให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับ การที่ศาลนะครับ จะมีคำพิพากษายกฟ้องนะครับ ยกฟ้องเนี่ยนะครับ มี เหตุผลหรือว่ามี ปัจจัยนะครับที่ทำให้ศาลเนี่ย อาจจะมีคำพิพากษายกฟ้องนะครับ ก็ มีทั้งหมด 5 ประการด้วยกันนะครับ ประการที่1นะครับก็คือ ยกฟ้องนะครับ เพราะเห็นว่าจำเลยเนี่ยไม่ได้กระทำความผิด การกระทำของจำเลยไม่เป็นความผิดนะครับ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 185 นะครับ ซึ่งกรณีนี้นะครับศาลอาจจะเห็นว่าพยานหลักฐานโจทก์ไม่มีน้ำหนักนะครับ ที่จะรับฟังลงโทษจำเลยได้นะครับ โดยที่มาตรา 185 นะครับ บัญญัติว่า ถ้าศาลเห็นว่า จำเลยไม่ได้กระทำความผิดก็ดี การกระทำของจำเลยไม่เป็นความผิดก็ดี คดีขาดอายุความแล้วก็ดี มีเหตุตามกฎหมายที่จำเลยไม่ควรต้องรับโทษก็ดี ให้ศาลยกฟ้องโจทก์ ปล่อยจำเลยไป แต่ศาลจะขังจำเลยไว้หรือปล่อยชั่วคราว ระหว่างคดียังไม่ถึงที่สุดก็ได้ เมื่อศาลเห็นว่าจำเลยได้กระทำผิด และไม่มีการยกเว้นโทษตามกฎหมาย ให้ศาลลงโทษแก่จำเลยตามความผิด แต่เมื่อเห็นสมควรศาล จะปล่อยจำเลยชั่วคราวระหว่างคดียังไม่ถึงที่สุดก็ได้ ครับ อันนี้เป็นกรณีแรกนะครับ กรณีที่2นะครับ พยานหลักฐานของโจทก์มีเหตุสงสัย ตามสมควรนะครับ ซึ่งกรณีนี้นะครับ เป็นกรณีที่ศาลเนี่ย ได้ ดูพยานหลักฐานทั้งโจทก์แต่ส่วนมากคดีอาญานะครับ ศาลจะ รับฟัง พยานของโจทก์ เป็นหลักนะครับ ก็คือ โจทก์จะต้องนำสืบให้ศาลเห็นนะครับว่า จำเลยได้กระทำความผิด นะครับ คือศาลไม่มีเหตุสงสัยว่าจำเลยจะกระทำความผิดหรือไม่ คือศาลมั่นใจแล้ว ฟังพยานหลักฐานโจทก์แล้วว่า จำเลยกระทำความผิดนะครับ แต่หากว่าศาลชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานโจทก์แล้ว ยังมีเหตุ อันสมควรนะครับ มีเหตุสงสัยอันสมควรนะครับ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 227 นะครับ ก็ได้บัญญัติว่า ให้ศาลเนี่ยใช้ดุลพินิจ วินิจฉัยชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานทั้งปวง อย่าพิพากษาลงโทษจนกว่าจะแน่ใจว่า มีการกระทำผิดจริง และจำเลยเป็นผู้กระทำความผิดนั้น นะครับ และในวรรคสองเนี่ยนะครับ บอกว่าเมื่อมีความสงสัยตามสมควรว่าจำเลยได้กระทำผิดหรือไม่ ให้ยกประโยชน์แห่งความสงสัยนั้นให้จำเลย ครับ อันนี้ก็เป็นเหตุที่2นะครับที่ ศาลจะยกฟ้องนะครับ คราวนี้มาดูเหตุที่3นะครับ เหตุที่3เนี่ยครับ เป็นกรณีที่ ศาลเนี่ยครับยกฟ้องเพราะว่า โจทก์ไม่มีอำนาจฟ้องนะครับ โจทก์ไม่มีอำนาจฟ้องเนี่ยหมายถึงว่า ต้องดูที่พื้นฐาน ของการเป็นตัวโจทก์เช่น โจทก์เป็นผู้เสียหายนะครับ ซึ่งปรากฏว่าผู้เสียหายเนี่ยมีส่วนร่วมในการกระทำความผิด หรือมี เป็นผู้ก่อให้เกิดกระทำความผิดก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้ ถือว่าโจทก์ไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยนะครับ เมื่อนำสืบได้แบบนี้แล้วเนี่ย ศาลก็สามารถยกฟ้องโดยเหตุนี้ได้นะครับ ครับส่วนกรณีที่4นะครับ กรณีที่4เนี่ย เป็นกรณีที่ ศาลเนี่ยนะครับ ยกฟ้องเพราะคดีขาดอายุความ นะครับ มี การกระทำความผิดและรู้ตัวผู้ที่จะต้อง รับโทษนะครับก็คือรู้ตัวผู้กระทำความผิดนะครับ แต่ไม่ได้ตัวมานะครับจนล่วงเลย กำหนดระยะเวลาที่จะต้องฟ้องตามกฎหมายนะครับ ซึ่ง กำหนดระยะเวลาตรงนี้ครับถูกบัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายอาญามาตรา 95 นะครับ ซึ่งก็จะมีอัตราโทษ ว่าคดีประเภทนี้ มีอายุความกี่ปีคดี อัตราโทษเท่านี้จะต้องได้ตัวมาฟ้องและ มาฟ้องต่อศาล ภายในกี่ปีนะครับ ซึ่งสูงสุดก็ 20 ปีนะครับสำหรับโทษ ประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตนะครับก็คือต้องได้ตัวมาฟ้องแล้วก็ภายใน 20 ปีนะครับถ้าไม่ได้ตัวฟ้องคดีก็ขาดอายุความนะครับ ส่วนกรณีที่ 5 นะครับ อันนี้ยกฟ้องเพราะกรณีที่ ฟ้องของโจทก์ก็คือคำฟ้องของโจทก์เนี่ยนะครับไม่ชอบด้วยกฎหมาย ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความ อาญามาตรา 158 นะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่ ศาลต้องวินิจฉัยตั้งแต่โจทก์ยื่นฟ้องเลย ว่า ฟ้องนี่ ที่ โจทก์นำมายื่นต่อศาลเนี่ย ได้ มีรายละเอียดครบถ้วนไหม ไม่ว่าจะเป็น ชื่อศาลวันเดือนปี นะครับชื่อโจทก์จำเลย ฐานความผิด ตำแหน่งพนักงานของ โจทก์นะครับตำแหน่งพนักงานอัยการที่เป็นโจทก์นะครับ ถ้าเป็นกรณีที่ราษฎรเป็นโจทก์ก็ต้องใส่ชื่อตัวชื่อ นามสกุลของตัวเองให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กรณีที่เกี่ยวกับการกระทำทั้งหลายนะครับที่อ้างว่าจำเลยเนี่ยกระทำความผิดนะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับวันเวลาสถานที่ นะครับ แล้วก็ต้องมีการอ้างมาตราที่เกี่ยวข้องในคำขอท้ายฟ้อง อาญาด้วยนะครับ แล้วก็ต้องมีการลงลายมือชื่อโจทก์นะครับ ถ้าคดีอาญานี่ ไม่ลงลายมือชื่อโจทก์
อาจจะเป็นฟ้องที่ไม่ถูกต้องศาลอาจจะสั่งให้แก้ฟ้อง หรือยกฟ้องหรือ ไม่ประทับฟ้อง ก็ได้นะครับ
ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับทนายเกรียงก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ